และตอนนี้เราก็ได้เสื้อเพลาของนาวาร่า เอามาสวมใส่กับเสื้อเพลา L แล้วนะครับ สร้างหน้าแป้นรับขาแผงเบรกใหม่ ตีปลอกให้ ต่อจากนี้ก็คือการเชื่อมนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมีดามล่างดามบนอีกรอบหนึ่งเสื้อเพลาก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ เพลาลอยหัวยาวเบรกเดิมนะครับ ใช้หัวยาวแต่เบรกเดิม อันนี้ก็จานเบรกของเขานะครับ ก็ใช้เบรกเดิมเลยนะฮะ อันนี้กระดุมนะครับ ส่วนเพลาข้างจะต้องเป็นตัดต่อครับ เพราะว่าแขน33นั้นไม่มีนะครับ ก็ใช้เพลาข้างตัดต่อเอา ถ้าไม่แรงจัดจนเกินไปก็ไม่ขาดนะครับ ถ้าขาดผมต่อให้ฟรีนะครับ โอเค นี่ก็เป็นเบรกเดิมที่เราเลือกใช้เบรกเดิมเพราะว่าเบรกมือเขาจะเสถียรมากกว่านะครับ ในการใช้เบรกมือจะโอเคมากกว่า เพราะถ้าใช้เป็นเพลา L เนี่ย ปัญหาของเพลา L คือเบรกมือดึงไม่ค่อยอยู่ เพราะว่านาวาร่าเนี่ยนะครับเบรกมือเขาเข้าด้านหลังแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะไหนนี่สายเบรกมือเข้าตรงนี้ ก็คือจะเข้าไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วย แล้วก็กลไกเบรกมือเขาก็ค่อนข้างที่จะลำบากถ้าเป็นเพลา L นะ แต่ถ้าเป็นเพลาลอยหัวยาวแล้วใช้เบรกเดิมอย่างเงี้ยจะจบง่ายกว่านะครับ เวลาเปลี่ยนผ้าเบรกก็เป็นผ้าเบรกเดิมนะฮะ แล้วปั๊มเบรกเดิมเขาก็โอเค แล้วก็ เบรกมือเนี่ยอะไรพวกเนี้ยเบรกเท้าเนี่ยเขาตั้งออโต้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะดีไม่ต้องมานั่งตั้งเบรก เบรกก็จะชิดอยู่ตลอดเวลาก็จะดีก็จะจบง่ายนะครับ โอเค อันนี้ก็คือจานเบรกของเขานะครับ ใช้ จานเบรกเดิมเอามาใส่กับหัวยาว โอเค เดี๋ยวนี้เราก็เตรียมเชื่อมนะครับ เชื่อมเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะดามนะฮะ อันนี้ก็เป็นนาวาร่านะครับ พอเวลาดามเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับนะฮะ มีดามบนดามล่างแบบนี้ เสื้อเพลาก็จะแข็งแรงนะครับสำหรับเพลางานสร้างนะครับ ก็สามารถสร้างใส่กับรถทุกรุ่นได้ เพลางานสร้างก็จะแข็งแรงนะครับ เหมือนกัน ใส่นาวาร่าครับ NP 300 คันนี้นะครับ NP 300 ตัวช่วงแหนบเขากว้างนะครับ ตัวคาซีเขากว้างก็ต้องใช้เพลาแขน 33 ก็จะเหลือ 32 ของหัวสั้นนะครับ อันนี้ก็จะรอเฟืองท้าย เฟืองท้ายเสียหาย ตอนนี้เราก็ซ่อมให้ใหม่ เชื่อมให้ใหม่ นะครับ ช่างก็สำรวจดูแล้วน่าจะรั่วตรง รอยเชื่อมเก่านะครับ เราก็เลยปะรอยเชื่อมเก่าให้ คันนี้ก็เป็นเพลางานสร้างนะครับ ติดตั้งจากอู่ปาริชาตเพลาลอยนะฮะ ใช้เพลาแขน 30 เพลางานสร้างครับ แข็งแรง โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลาหัวยาวเพลาหัวสั้นได้หมดเลยนะครับ หัวยาวก็ได้หัวสั้นก็ได้ผมจะให้ดูนะ คือสายเบรกมือเขาเนี่ยเห็นไหมฮะสายเบรกมือ เขามีกลไกเบรกมือตรงนี้ แล้วก็สายเบรกมือก็จะอ้อมมานี่แล้วก็มาเข้าทางด้านหลังนี่นะครับต้องบอกว่าผมเคยวางไปที่เป็นเพลาหัวสั้นเนี่ยนะฮะสำหรับเพลา L เนี่ยพอวางไปแล้วเนี่ยโอ้โหเบรกมือค่อนข้างยุ่งเลยครับ <laughs> ทำเบรกมือค่อนข้างยุ่งมากแล้วก็ดึงไม่ค่อยอยากจะอยู่นะครับอยู่น้อยนะฮะทีนี้เราก็เลยเลือกเป็น เบรกเดิมดีกว่านะฮะเบรกเดิมจบง่ายกว่านะครับ อ่ะโอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอยก็ทักทายมาได้นะครับแล้วตอนนี้เราก็เชื่อมเสื้อเพลา เสร็จเรียบร้อย นะครับรอยเชื่อมก็จะประมาณนี้เราก็ต่อให้เรียบร้อยก่อน ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นดามบนดามล่างนะครับ ดามบนดามล่าง อันนี้ก็ประกอบรอยต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> มันร้อนนะต้องมือจับนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นดามบนดามล่างแล้วนะฮะ ประมาณนี้เป็นเพลาลอยใช้เฟืองเดิมนะครับ นาวาร่าเพราะว่าเบรกมือของเขานั้นจะได้เสถียร การใช้งานของเขานั้นก็จะ ไม่มีปัญหาเรื่องเบรกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้เบรก L เนี่ยซึ่งผมก็ลองมาหลายคันแล้วต้องบอกว่านาวาร่าเนี่ยเบรกมือเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยนะครับ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ทำเป็นเบรกเดิมดีกว่าจบง่ายกว่านะครับก็เป็นเพลาลอยที่มีเบรกมือมี ABS นะครับใช้เบรกมือได้ใช้ ABS ได้นะครับ เบรกมือของเขา ABS เดี๋ยวเราทำใส่ให้นะครับ ใช้เบรกเดิมของเขาจะได้จบปัญหาง่ายนะครับเพราะว่าเบรกมือก็ใช้งานได้ตามปกติเบรกเท้าก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ใช้เบรกเดิมครับของนาวาร่า โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับเดี๋ยวเราประกอบทำไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ได้ดูนะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ใช้เบรกเดิมได้ก็ทักทายมานะครับ เราสามารถทำให้ได้นะครับ เส้นนี้ก็เป็นของนาวาร่านาวาร่าเสื้อเพลาเขาค่อนข้างยาวนะฮะยาวมาก เพราะว่า ตัวรถเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นไงครับเพลาลอยงานสร้าง จากเสื้อเพลาเดิมนะครับ ผมใส่กับเสื้อ L ชิ้นนี้ก็จะเป็นของ L นะครับ สวยงาม เหลือแค่ขั้นตอนในการดามบนดามล่างนะครับก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะประกอบได้นะครับ
ตักให้อาดมา
นี่ก็คือหน้าแป้นสร้างมาใหม่